สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ อาจารย์ประจำรายวิชา Journal Club ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ซันเดย์ฮะ จะมาอธิบายแบบประเมินผลการนำเสนอของนักศึกษาในรายวิชานี้กันนะครับ ซึ่งแบบประเมินนี้ <laughs> ได้ออกแบบขึ้นนะฮะ โดยสไตล์ที่เป็น Rubric score ฮะ Rubric score ที่อาจารย์กวางเสนอขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็ได้ปรับจากแบบฟอร์มเดิมนะฮะ โดยแบบฟอร์มใหม่นี้จะมี performance element ที่เราจะประเมินผู้นำเสนอ ก็คือนักศึกษาที่นำเสนอเนี่ยแปดข้อด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่เป็นที่อาจารย์ที่ปรึกษาประเมินนักเรียนก็จะอีกประมาณ สี่ ข้อนะครับ เราจะมาทำความเข้าใจกันนะฮะว่าแต่ละข้อนี้เราจะวิเคราะห์ยังไงบ้าง ซึ่งรายละเอียดเราได้อธิบายไว้แล้วนะครับ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ แต่เราจะมาอธิบายให้อาจารย์แต่ละท่านเข้าใจกันเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ในคลิปนี้สำหรับ performance element นะครับที่เราจะประเมินผู้นำเสนอ อันแรกคือ content understanding คือความเข้าใจในเรื่องที่นำเสนอ ความเข้าใจในเรื่องที่นำเสนอนี่เราจะประเมินอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือจะประเมินว่าผู้นำเสนอเนี่ยได้อธิบายให้เห็นถึงความเข้าใจโดยการสามารถที่จะตอบคำถามต่างๆได้นะฮะคำถามทั้งในส่วนของ introduction material method result และ conclusion ที่เขานำเสนอ เขาสามารถตอบคำถามในแต่ละส่วนได้ทั้งหมดนะถ้าตอบได้ทั้งหมดให้ สี่ คะแนนเลยนะครับ ก็จะติ๊กตรงนี้นะฮะ excellent แต่ถ้าเขาตอบได้บ้างนะครับ อาจจะตอบได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้โชว์ตัวอย่างที่ที่มากขึ้นนะครับ คือตอบได้แต่ว่าไม่ได้มีการอธิบายเพิ่มเติมมากนัก อาจารย์สามารถที่จะพิจารณาว่าเขาจะได้เป็นลักษณะเป็น good หรือข้อสามคะแนนก็ได้ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีความมั่นใจในการตอบคำถามเลยนะครับเอ่อ uncomfortable with information เขาไม่ค่อยมั่นใจมากนักนะครับ แล้วก็ตอบคำถามได้เฉพาะคำถามที่บางคำถามเท่านั้น ก็จะให้คะแนนที่เป็น สอง ได้เหมือนกันนะครับนะฮะส่วนให้หนึ่งก็คือไม่สามารถที่จะโชว์ว่าเขาเข้าใจข้อมูลที่เขา present ได้เลย อันนี้ก็ให้ให้ให้หนึ่งนะครับนะฮะต่อไปนะฮะที่เป็น content accuracy หรือความถูกต้องของเนื้อหาและข้อมูลที่นำเสนอ เขาจะได้ สี่ คะแนนถ้าเขาสามารถที่จะเอา content ตลอดการ present เนี่ยถูกต้องอ่าถ้าเราถ้าอาจารย์ประจำห้องดูแล้วว่าทุกสไลด์ที่เขาโชว์ข้อมูลเนี่ยถูกต้องทั้งหมดก็ให้ไปเลย สี่ คะแนนไม่มี error แต่ถ้าเขาถ้าเราพิจารณาว่ามี most content เนี่ยถูกต้องแต่มีบางจุดของข้อมูลที่ผิดพลาดไป อาจจะพิมพ์ผิดหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ก็ ก็จะให้ไปเป็น สาม คะแนนนะครับ มีข้อมูลนิดหน่อยที่ผิดพลาด ข้อมูลที่มีความผิดพลาดมากขึ้นนะฮะ content โดยทั่วไปก็ถูก แต่ว่ามีข้อมูลบางอันที่แบบไม่ถูกต้องโดยตรงเลยนะฮะ โดยที่ผู้ present ก็ก็เข้าใจผิดตรงนี้ก็ให้ไป สอง คะแนน แต่ถ้าข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วแบบ confuse มาก ผู้ฟัง confuse ไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็มี error เกิดขึ้นเนี่ย ก็ใช้ หนึ่ง คะแนนเท่านั้นนะครับ ต่อไปในส่วนของ oral presentation หรือการเตรียมความพร้อมในการนำเสนอ นักเรียนสามารถที่จะพูดได้อย่างชัดเจนนะครับ ในสิ่งที่เขานำเสนอในเนื้อหานั้นๆ ถูกต้องและสะท้อนให้เห็นว่ามีการฝึกซ้อมมาอย่างดี อันนี้ให้เต็ม สี่ คะแนน แต่ถ้านักเรียนพูด present เข้าใจชัดเจน แต่ดูแล้วต้องการการฝึกซ้อมอีกสักนิดนึงก็จะดีมาก อันนี้อาจารย์ให้ สาม คะแนนได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น student ไม่ได้โชว์ว่า speak very well นะฮะ ดูแบบเหมือนไม่ได้ซ้อมมาเลยนะครับ อันนี้ก็ให้ สอง คะแนนไป แต่ถ้ากรณีที่นักเรียนไม่ได้มา present หรือว่าไม่ได้สะท้อนถึงความ present เลยนะครับ ก็ให้ หนึ่ง คะแนน ส่วนต่อไปนะฮะ supporting material หรือการเลือกใช้ฟอนต์และก็กราฟิกในการทำสไลด์ ให้ สี่ คะแนนเต็มเมื่อฟอนต์ format ทั้งสี และลักษณะการใช้ฟอนต์เนี่ยช่วยให้ผู้อ่านผู้ผู้ดูสไลด์เนี่ยอ่านเข้าใจง่าย ทั้งตัวฟอนต์ทั้งตัวภาษาแล้วก็ความเข้าใจในเนื้อหานะครับ ให้เต็มไปเลย รวมถึงกราฟิก รูปภาพต่างๆ ถ้ามีขนาดและสีที่ที่ดูง่ายนะครับ ช่วย support ข้อมูลที่เขาพูดนำเสนอให้เต็มสี แต่ถ้าฟอนต์ format เนี่ยเขาสะท้อนว่าเขามีการวางแผนมาอย่างดีในการใช้งานให้ผู้ดูเนี่ยดูง่าย มีบางกราฟิกหรือบางรูปเนี่ยที่ดูแบบว่าไม่ค่อย attractive แบบไม่ได้สัมพันธ์กับข้อมูลที่นำเสนอเนี้ย ถ้าอาจารย์สังเกตเห็นมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นจะให้สามคะแนนได้เลย แต่ถ้าเป็นกรณีที่ font format มีการวางแผนมาอย่างดีนะ อาจจะมีบางบางสไลด์ที่ตัวหนังสืออาจจะแบบอ่านยากนะฮะ บางสไลด์ตัวหนังสืออ่านยาก รวมถึงมีกราฟิกที่ที่ก็ดีแต่ก็มีบางอันของกราฟิกที่อาจจะดูแบบไม่ได้เกี่ยวโยงกันกับเนื้อหาที่พูดนะฮะ อาจารย์ก็จะให้เป็น สอง คะแนนได้นะครับ ส่วน font format ที่ดูยากมากหลาย ๆ สไลด์เลย รวมถึงกราฟิกที่มันมันไม่ได้เกี่ยวโยงกับเนื้อหาเลย ถ้ามีเยอะมากอาจารย์ให้เป็น หนึ่ง คะแนนได้เลยครับผม ส่วนต่อไป language การใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร ถ้าผู้พูด speak ใช้ grammar ที่เหมาะสมนะฮะ ช่วยให้เข้าใจเนื้อหาได้ดีเนี่ย อาจารย์ก็ให้สี่คะแนนได้เลย แต่ถ้าผู้พูด speak ภาษาอังกฤษเข้าใจนะ แต่อาจจะมี grammar error นิดหน่อย นิดหน่อยอาจารย์ให้ได้สามคะแนนได้ แต่ถ้า error มากๆ grammar error มากๆอาจารย์ลดเหลือสอง แต่ถ้า grammar error มากจนไม่เข้าใจเนื้อหาเลย อาจารย์ให้หนึ่งเลยครับผม โอเค ต่อไปเป็นเรื่องของการ delivery หรือบุคลิกท่าทางการใช้สายตาและน้ำเสียงในขณะสื่อสาร ให้คะแนนเต็ม สี่ ถ้าผู้ present นำเสนอได้โดยที่ดึงดูดความสนใจของผู้ฟังได้ดี โดยการสะท้อนจากการใช้สายตาในการที่จะมองผู้ฟังนะครับ แล้วก็ดูโน้ตบ้างนิดหน่อย ไม่เยอะเงี้ยให้เต็มได้เลย รวมถึงสามารถที่จะพูดด้วยน้ำเสียงที่ดังฟังชัดนะครับ มีหนักเบาให้เกิดความเน้นความสำคัญของเนื้อหา แต่ถ้า present โดยที่ใช้ direct eye contact นะฮะแต่ก็มีครั้งจำเป็นที่ต้องมองโน้ตอยู่เรื่อยๆนะครับ ต้องคอยมองโน้ตอยู่เรื่อยๆ อย่างนี้อาจารย์ก็ลดเหลือสามคะแนนรวมถึงการพูดที่อาจจะแบบ volume อาจจะเอ่ออาจจะ variation อาจจะไม่ได้แบบพูดด้วยน้ำเสียงที่ดังฟังชัดตลอดเวลานะฮะ ส่วนกรณีที่ให้แบบสองคะแนนก็คือมี eye contact ที่น้อยมากนะครับ ต่อผู้ฟังนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วจะอ่านโน้ตนะนี่คือส่วนใหญ่อ่านโน้ตให้สองคะแนนนะครับ แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่อาจจะฟังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เสียงเบาไปอย่างเงี้ยฮะ ส่วนให้หนึ่งคะแนนถ้าผู้ present เนี่ยไม่มองผู้ฟังเลยอย่างเงี้ยให้หนึ่งคะแนนได้เลยครับ หรือพูดเสียง monotone นะครับ ก็จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยไม่รู้สึก connect ที่อยากจะฟังเนื้อหานั้นนะครับ โอเค ต่อมาเรื่อง summarize ของ main idea คือความสามารถในการสรุปประเด็นสำคัญของเรื่อง ถ้า present โดยที่สามารถที่จะช่วงสรุปประเด็นความสำคัญของเรื่อง อาจจะสังเกตจากตอนสรุปที่เป็นภาษาไทยก็ได้เหมือนกัน ช่วงเวลาประมาณหนึ่งนาทีตรงนั้น ถ้าเขาสามารถที่จะพูดสรุป main idea ได้อย่างถูกต้องชัดเจนนี่ก็ให้เต็มไปเลย แต่ในกรณีที่พูดสรุปประเด็นออกมาเนี่ย most ที่สรุปมาเป็น most idea แต่อาจจะขาดไปบ้างนิดหน่อยก็ให้เป็นสามคะแนน สามารถ identify important idea ได้ แต่ว่า main idea ขาดหายไปที่เป็นตัวสำคัญอาจารย์ลดเหลือสองคะแนนครับ แต่ถ้าในกรณีที่ identify รายละเอียดได้ แต่ว่า main idea ไม่ได้ถูกระบุเลย อันนี้ก็ลดเหลือหนึ่งคะแนนนะครับ อันนี้น่าจะเกิดขึ้นยากหน่อยเนอะโอเค ต่อไป time ของการ present การควบคุมเวลา ซึ่งเราจะมีการจับเวลากันอยู่แล้วนะฮะ โดยอาจารย์ประจำห้องจะจับเวลา ถ้าอยู่ในช่วง สิบสี่ถึงสิบหก นาทีก็จะได้ สี่ คะแนนเต็ม ถ้าเป็น สิบสองถึงสิบสาม นาที หรือ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาทีก็จะได้ สาม คะแนน แล้วก็ลดหลั่นกันไปตามตัวเลขที่เราเห็นในนี้ได้เลยนะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วอาจารย์สามารถที่จะจดคอมเมนต์ลงไปในในช่องคอมเมนต์ได้นะฮะ ถ้าอาจารย์อยากมีอะไรเพิ่มเติมที่จะแนะนำผู้ present ให้ปรับปรุงในครั้งต่อไปนะฮะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาที่มาฟังน้องนำเสนอเขาก็จะต้องมาให้คะแนนเพิ่มเติมอีก สี่ ประเด็นต่อจากนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีอันแรกเป็นเรื่องความเอาใจใส่และความสนใจการเตรียมนะฮะ ก็คืออันแรกให้คะแนนเต็ม สี่ ถ้า มีทุกครั้งที่นัดพบปะพูดคุยเพื่อเตรียมการนำเสนอ มีความนักศึกษาตั้งมีสะท้อนถึงความตั้งใจฮะต่อการเตรียมการนำเสนอ และจะสามารถรู้สึกได้ตรงนั้นนะฮะอาจจะให้สี่เต็มได้เลยนะครับ อาจจะรู้สึกแบบเด็กมีความกระตือรือร้นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าบางครั้งอาจจะแบบกระตือบ้างบางอาจจะมีหลุดๆที่ไม่กระตือรือร้นสักนิดนึงอาจจะอาจจะลดเหลือสามได้ แต่ถ้าเกิดแบบว่า กระตือน้อยลงมาอีกคือ ไม่ค่อยกระตือรือร้นเลยก็ลดเหลือสองนะฮะหรือถ้าแบบไม่ไม่โฟกัสต่องานที่ทำเลยสักนิดเดียวก็ลดเหลือหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนของอาจารย์ที่ปรึกษาให้คะแนนรับผิดชอบ ถ้างานที่ให้ไปอาจารย์ผู้รับผิดชอบเนี่ยสังเกตเห็นว่าให้เด็กไปอ่าน paper มาแล้วมาคุยกัน เด็กมีการอ่านแล้วก็มาคุยกันจริงๆเนี่ยอาจารย์ก็ให้เต็มได้เลย หรือให้ไปหาข้อมูลอะไรมาแล้วเด็กก็หามาแล้วก็มาคุยเงี้ยอาจารย์ก็อาจจะถือว่าเด็ก follow through ทุก assignment ที่ให้งานไป แต่ถ้าบาง assignment หลุดไปนิดนึง คืออาจจะมีแบบพลาดไม่ได้ทำมาบ้างนิดเดียวนี่ถ้านิดเดียวเนี่ยก็คือเป็นให้สามคะแนน แต่ถ้าไม่ follow through เลย most assignment ก็คือให้งานไปสามครั้งสองครั้งไม่ทำงานมาส่งนี้ก็อาจารย์อาจจะให้เป็นสองคะแนน แต่ถ้าแบบ never follow through เลยก็คือให้งานไปสามครั้งไม่ทำงานเลยสักครั้งเดียวก็ให้หนึ่งคะแนน ต่อไปเป็นการตรงต่อเวลา ถ้าทุกครั้งมาอาจารย์นัดไว้กี่โมง แล้วเด็กมาตรงต่อเวลาอาจารย์ให้เต็ม แต่ถ้าบางครั้งมี late บ้างนิดหน่อยก็ให้เป็นสามคะแนน แต่ถ้า late มากขึ้นก็เหลือสองหรือถ้ามา late ตลอดก็เหลือหนึ่งนะครับ การอ่านอันนี้เป็นอันสุดท้ายละความสามารถในการอ่านบทความวิจัย ถ้าอาจารย์ที่ปรึกษาเห็นว่าเด็กมีความตั้งใจอ่าน แล้วก็ทำความเข้าใจมาดี แล้วก็มาสะท้อนจากการมาพูดให้อาจารย์ในเวลาที่อาจารย์นัดคุยเพื่อเตรียมการ present เนี่ย อาจารย์เห็นเด็กว่าเด็กสามารถพูดอธิบายในเนื้อหาที่ให้ไปอ่านมาได้แสดงว่าเด็กมีความตั้งใจอ่านให้เต็มได้เลย แต่ถ้าอาจารย์เห็นว่าเด็กอ่านมานะ แล้วก็ทำเข้าใจมานะฮะแต่ว่าบางครั้งตัว main idea อาจจะหลุดออกไป อาจจะ interpret ผลอาจจะผิดพลาดไป อาจารย์ที่ปรึกษาก็จะประเมินว่าเขาอ่านอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจมากนักก็ให้เหลือสามคะแนนได้ ในกรณีที่นักเรียนอ่านแล้ว แต่ว่ามีคอมเมนต์ที่แบบว่าระบุว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้อ่านมาเลย หรือไม่ได้หรืออ่านแบบผ่านๆไม่ได้คิดวิเคราะห์ไปด้วยอย่างเงี้ย อาจารย์ก็อาจจะเหลือสองคะแนน ส่วนในกรณีที่เด็กไม่ได้สามารถที่จะอ่านได้เลยติความหมายก็ไม่เข้าใจอะไรเลยอย่างเงี้ยก็เหลือหนึ่งคะแนน อันนี้คือทั้งหมดของการใช้แบบประเมินนะฮะในการใช้ทั้งเป็นของอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็ใช้การพิจารณานักศึกษาที่กำลังนำเสนอในในชั่วโมง Journal Club นะครับ ก็ฝากอาจารย์แต่ละท่านช่วยช่วยพิจารณาว่าเข้าใจไหมนะครับ โอเค ขอบคุณครับผม